แรงนะ แรงอ่ะ ไม่บางคนอ่ะเจ๊เห็นเขาเล่นเขาไม่กลับกันก็เลยงงไม่รู้เขาเล่นกันยังไง ห้างบ่ายฟันใช่ห้างบ่ายฟันที่61นะคะ กลับจ้าหนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันบางคนเขาเล่นเขากลับหรือไม่กลับยังไงเนาะเราก็ ไม่รู้เหมือนกันเขาเล่นกันยังไง ก็แล้วแต่บางคนเทคนิคการเล่นไม่เหมือนกันบางคนบอกอุ้ยฉันไม่กลับหรอกฉันมั่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแน่ๆเอารถล้ม มันต้องมาแน่ๆ นะคะอ่ะขอย้ายมีหนึ่งรอบหนูจะไปแล้วนะ ใครอยู่ในกลุ่ม VIP เจ๊ลงเลขไว้แล้วนะวันนี้มั่นใจ วันนี้ต้องไม่รู้สิวันนี้มั่นมากยังไงก็ต้องแตกอะ5นะคะ วันนี้ฮานอยฟันที่5ใครอยากได้ใบเต็มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะจับกับสิคะเจ๊บนล่างด้วยเลิศ รัฐบาล อะไรนะ อีเจ๊จำได้เนาะงวดนั้น ให้5775รัฐบาล เม็ดเดียวตัวเดียวเพียวๆเลย57รัฐบาลมันออก75แล้วอันเนี้ยมีคนเขาเอาไปวุ่นวือกันใน TikTok ไม่เห็นแม่นเลยค่ะให้57หวยออก75สาธุพี่น้องค่ะ จะเอาขนาดไหน จะเอาตัวอักษรให้เป๊ะเลยไหม ยอมเหมือนกันอะถ้ายังเจอแบบนี้ก็คือยอมเหมือนกัน เจอแบบนี้ยอมเลย เพราะว่า เราให้57เนาะหวยมันออกไอ้งวดนั้นมันออก475เขาบอกว่าไม่แม่นเลยค่ะให้57หวยออก75ว่าซานพี่น้องค่ะคิดเอง คิดเองเหอะจบแล้วคิดเองเล่นเองไปเลยอยากขนาดไหนก็แล้วแต่เลย ถ้าให้ขนาดนี้แล้วคุณยังบอกว่าอุ้ยไม่ได้เลยอ่ะ คิดเอง คิดเองเลยจบ คิดเองอ่ะ โอ้โห ต้องประเคนให้แล้วไหมคะ โอ้โหขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมโอ้โห ยอม เลยแบบนี้ยอมเลย อ่ะปิดไลฟ์แล้วนะแม่ ใครอยากคิดเองเล่นเองเลยทำเองเล่นเอง โอ้โห จะเอาขนาดไหนเขาให้อ่ะตัวเดียวมานี่ก็สุดยอดแล้วคุณแม่ขา capture ค่ะ เม็ดเดียวปรังหนูชอบนะวันนี้หนูชอบมากเลยหนูชอบนี่เลย ชอบฮะเมื่อวานมันออก00ตามหลักเลยตามหลัก ตามหลักใครดี ตามหลัก ตามหลักเจ๊นั่นแหละถ้าหวยมันออก00ให้ตาม01ใช่ไหมอันนี้จะใช้เป็นใช้สูตรยี่กี่เมื่อก่อนเคยวางยี่กี่นะ เมื่อก่อนเคยวางยี่กี่ถ้าเมื่อวานนี้ฮานอยมันออก00ถ้าออก00แล้วให้ตาม01แล้วตาม09แต่วันนี้จับสูตรไม่ได้09ชอบ3ตัวเนี้ยที่สุด10 59และ50 3ตัว650ชอบมากขอให้แตกนะเมื่อวานเนี้ยเนี่ยให้ดูเมื่อวาน เจ็บใจฉันเจ็บใจเมื่อวานมากเลย เนี่ยเมื่อวานให้315 31มันออก534วันนี้650ค่ะ650เนี่ย3หางเนี่ยเจ๊ชอบมากเลย10 59 50เลิศเลิศนะคะ เมื่อวานฟันที่3นะเมื่อวานออก00ล่างวิ่งรูด0เมื่อวานบนออกอะไรนะ34ใช่ไหมดูดิเมื่อวานให้531มันออก534วันนี้650โอเครู้เรื่องนะ5นะจ๊ะขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ขา เป็นเพียงแนวทางนะคะจริงๆแล้วตามสูตรนะ ถ้ามันออก00เนี่ยตามที่0เหมือนเดิม นะฮะแต่วันนี้0ไม่ค่อยเด่น5เด่น5เด่นนะคะ5เด่นวันศุกร์5เด่น ก็รอดู นะรอดู นะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์5เด่น